โรงเรียนวัดถั่วทอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นับถึงปีปัจจุบันมีอายุ หนึ่งร้อย ปี คติพจน์ประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีเขียว หมายถึง ความขยัน ความอดทน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สีเหลือง หมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรม จริยธรรมที่งดงาม คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน เพียรสร้างความดี สามัคคีมีวินัย มีใจกตัญญู วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ซีวิก พลังขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา C คือ Clean โรงเรียนน่าอยู่ V คือ Vision ครูมีวิสัยทัศน์ I คือ Improve พัฒนาสู่มาตรฐาน C คือ Cooperation สานความร่วมมือ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มละไม ไหว้ละมุน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม และสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนวัดถั่วทอง ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการ การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ณ โรงเรียนวัดถั่วทอง ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนวัดถั่วทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง บริหารโดย นางคณิษฐาปันแดน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถั่วทอง และขับเคลื่อนสถานศึกษาด้วย ซีวิก พลังขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนในโรงเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน บุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ งานบริหารวิชาการ และงานบริหารทั่วไป องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินคุณภาพการบริหารจัดการงานสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านวิชาการ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและบริบทท้องถิ่น มีเอกสารประกอบหลักสูตรสถานศึกษาครบถ้วน สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การใช้หลักสูตรสถานศึกษา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และมีการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา นำผลการประเมินมาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และรายงานผลต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวบ่งชี้ที่สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาบุคลากร จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีหลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศภายในเพื่อพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้เป็นระบบและต่อเนื่อง มีการประเมินและสะท้อนผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ตัวบ่งชี้ที่สาม การผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการเรียนรู้ มีการจัดทำทะเบียนสื่อ ครูผลิตและจัดหาสื่อที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีมานำเสนอ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สี่ การวัดผล ประเมินผล และการนำไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพ และจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ห้า การกำกับ ดูแล ติดตาม และตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จัดทำแผนการดำเนินงาน โครงการ การประกันคุณภาพการศึกษา ติดตาม ทบทวนอย่างต่อเนื่อง และจัดทำสรุปรายงาน ตัวบ่งชี้ที่หก การจัดทำวิจัย ส่งเสริมการวิจัย และนำผลการวิจัยไปใช้พัฒนางานวิชาการ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที อาร์ ที และ โอ เน็ต ตัวบ่งชี้ที่เก้า การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ด้านงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และวางแผนการใช้งบประมาณที่สอดคล้องกับความต้องการในการบริหาร มีการวางแผนกำหนดผู้รับผิดชอบ และมีการจัดระบบการบริหารงาน ด้านการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน ถูกต้อง ปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ ดำเนินการเบิกจ่าย รายงานผลเป็นปัจจุบัน การตรวจสอบรายรับ รายจ่ายอย่างเป็นระบบ มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน ด้านที่สาม ด้านการบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนา ส่งเสริม ยกย่อง เชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ เสริมสร้าง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการสร้างเครือข่ายและบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่สัมพันธ์เชื่อมโยงภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำสำมะโนนักเรียนและการรับนักเรียน มีการดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อม มีการพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน มีการจัดวางระบบการควบคุมภายในหน่วยงาน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และมีการสร้างสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินคุณภาพ การดำเนินงาน ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีแผนมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนวัดถั่วทอง ได้ดำเนินการมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยเน้นมาตรการที่เข้มงวดในมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีการพัฒนาระบบ รูปแบบ วิธีการ นวัตกรรม ในการดูแลความปลอดภัย มีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาตามมาตรการ สาม ป มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี มีการสร้างภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น มีเครือข่ายบูรณาการ งานสถานศึกษาความปลอดภัย ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม Eco School และสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนเล็กหรือใหญ่เป็นไรเล่า ถ้าครูเอาใจใส่ได้ทั่วถึง พบครูดีทีไรใจคะนึง ว่าเมืองไทยได้หนึ่งโรงเรียนดี ทางโรงเรียนวัดถั่วทองขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ